รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท photohut group ประเทศไทยจำกัด เสนอ
Photo Story Cheeze
สนับสนุนโดย photohut group ร้านจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ไอทีที่บริการคุณด้วยใจ
สะพานชาวเป็นจุดท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งหนึ่ง สวยโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน ทัศนียภาพของสะพานนี้จะสวยงามยิ่งขึ้นในช่วงเช้าตรู่และยามตะวันตกดิน รูปปั้นนักบุญที่อยู่ตลอดแนวสะพานคือความขลังที่อยู่กับสะพานชาวมาช้านาน สมกับสมญานามที่ว่า สะพานที่มีชีวิตชีวาที่สุดในโลก
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สะพานชาวอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางคืนครับ นะจะเห็นว่าช่วงกลางคืนเนี่ยวิวก็จะแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่าท้องฟ้าเนี่ยเป็นฟ้านะครับแล้วก็บริเวณที่เป็น สถาปัตยกรรมเนี่ยก็มีประดับไฟไว้ด้วยนะครับและยิ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเป็นนาทีทองการถ่ายภาพนะครับ ชาวบ้านหรือคนที่ถ่ายภาพทั่วไปก็เรียกว่า ช่วงของ twilight นะครับก็คือ ฟ้านี่ยังมีสีฟ้าอยู่เลยอย่างนี้ไปผมว่าไม่เกินสักสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะมืดสนิทละนะครับฟ้าก็จะไม่สวยละเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ฟ้าแล้วก็ได้ตัวสถาปัตยกรรมด้วยทีนี้ปกติเนี่ยการถ่ายแบบนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ขาตั้งกล้องนะครับเพราะว่า speed shutter ช้าแน่นอนถ้าเราใช้ ไอ เอส โอ ที่ค่อนข้างต่ำ แต่เนื่องจากว่าผมไม่ได้พกขาตั้งกล้องมาด้วยก็จำเป็นที่จะต้องใช้ ไอ เอส โอ สูงนะครับเริ่มต้นเนี่ยวันนี้เราใช้กล้องของ Nikon ดี แปดร้อย นะครับซึ่งมี ไอ เอส โอ ค่อนข้างสูงอยู่แล้วเป็นประโยชน์ต่อการถ่ายภาพลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เลนส์ที่เรามาเนี่ยก็จะมีเลนส์อยู่สองตัวคือเลนส์ตัวหนึ่งเป็นเลนส์มุมกว้างนะครับ สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับเก็บภาพกว้างๆนะครับในกรณีที่เราต้องการถ่ายเจาะเช่นบริเวณที่เป็น มหาวิหารนะครับที่อยู่ด้านบนนู้นนะครับผมจะอยู่ไกลๆถ่ายมาก็ต้องเจาะนะครับผมก็จะใช้ตัวเลนส์ เจ็ดสิบสองร้อย นะครับ เจ็ดสิบสองร้อย ตัวนี้นะครับ เจ็ดสิบสองร้อย ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้เลนส์สองตัวนี้ นะครับในการถอดเข้าถอดออกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะฮะ ทีนี้ ในแง่กล้องเราจะทำยังไงนะครับเเริ่มต้นเรามาเน้นตรง ไอ เอส โอ ก่อนนะครับตรงที่เป็น Shooting Menu เนี่ยครับเราเลื่อนมาที่ ไอ เอส โอ Sensitivity Setting นะครับ แล้วก็ ไปตั้งที่ตัว Auto นะครับ ไอ เอส โอ เนี่ยให้เป็น on เสียนะครับจาก off ให้เป็น on เสีย เสร็จแล้วเลื่อนลงมาที่ด้านล่างนะครับตัว Maximum Sensitivity เนี่ยนะครับ เราจะกด เลื่อนไปทางขวาแล้วเซตมาที่ High หนึ่ง High หนึ่งนั่นหมายความว่าตัว ไอ เอส โอ เนี่ยจะเร่งได้สูงสุดถึง หมื่ มื่นสองพันแปดร้อย นะครับ แสงขนาดนี้ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย น่าจะเพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้ผมก็จะเซต ต่ำสุดอยู่ที่ร้อยนะครับ ไอ เอส โอ sensitivity หนึ่งร้อย แล้วก็ maximum อยู่ที่ high หนึ่ง ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ โดยการตั้งเป็น auto นะครับ กล้องมันก็จะวิ่งอยู่ระหว่าง ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาวะแสงนะ ทีนี้ ตรง minimum shutter speed ให้ปล่อยเป็น auto นะครับ ให้กล้องจัดการ ตัวต่อไปที่เราไม่ควรจะลืมในการเซตค่าก็คือตัวนี้ครับ ตัว High ไอ เอส โอ Noise Reduction นะครับ ก็คือการลด noise เมื่อต้องใช้ ไอ เอส โอ สูงนะครับ ตรงนี้เนี่ยครับให้เซตค่าเป็น High เลยนะครับ กด High นะครับ ปกติถ้า off ไว้ให้กด High ไว้เลยนะครับ เพราะเนื่องจาก ไอ เอส โอ สูงเนี่ยตอนนี้ noise เยอะแน่ เราก็จะช่วยให้กล้องมันช่วยลด noise ลงนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สอง เสร็จแล้วอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเพื่อจะให้สีสันเนี่ยสดใสสวยงามเนี่ย เราจะเปลี่ยน white balance เป็น เฉดเสียนะครับ white balance กดปุ่ม white balance นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนนะครับเป็นเฉดเสียนะครับ เพื่อให้สีเหลืองออกมาเหลืองจัดมากกว่านี้นะครับ สีฟ้าก็ปล่อยมันฟ้าไปไม่มีปัญหานะครับ ก็เสร็จแล้ว โหมดไหนที่เราจะใช้ก็จะใช้โหมด A นะครับ กดโหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมด A เสียนะครับ แล้วผมเซตรูรับแสงไปที่ เอฟ สองจุดแปด นะครับ ซึ่งเป็นรูรับแสงที่กว้างสุด ของเลนส์ทั้งสองคู่ทั้งสองตัวนี้นะครับ ทั้ง สิบสี่ ยี่สิบสี่ กับ เจ็ดสิบ สองร้อย เอฟ สองจุดแปด ผมเปิดกว้างสุดไว้เลย เพื่อรับแสงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ถัดจากนั้นถ้าแสงยังไม่พอก็เป็นหน้าที่ของกล้องที่จะดัน ไอ เอส โอ ให้สูงขึ้นไปเอง นะเท่านี้ก็พร้อมที่จะไปถ่ายภาพแล้วครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายกันนะครับว่า ในแง่ของการเจาะแล้วก็ถ่ายภาพมุมกว้าง แล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านใน ซึ่งแสงค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ประดับประดาไฟสวยงาม ยามค่ำคืนดูว่ารูปออกมาจะสวยงามแค่ไหนครับ ตามผมไปครับ
สนับสนุนโดย บัตร photohut Visa Card เติมความสุขเรื่องกล้องในบัตรเดียว หนังสือ Photo Story Volume สอง ตอนสะพายกล้องท่องเที่ยว
เชสกี้คุมลอฟเป็นเมืองที่มีความอัศจรรย์ เพราะบรรยากาศภายในเมืองจะเปลี่ยนแปลงไปตามแสงของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ทำให้ผมสามารถเลือกถ่ายภาพได้หลากหลายอารมณ์ ในวันนี้ผมเลือกที่จะถ่ายตอนพระอาทิตย์ตกดิน ซึ่งเป็นเวลาที่ท้องฟ้ากำลังเปลี่ยนสี ผมจึงใช้เวลาเดินชมเมืองยามเย็นเพื่อซึมซับบรรยากาศ และเก็บภาพความสวยงามเหล่านี้ไว้ด้วยภาพถ่าย จากย่านราชานมีสะพานเล็กๆข้ามแม่น้ำวอลตาวาไปยังเขตเมืองเก่า จากบนสะพานก็จะมองเห็นหอคอยปราสาทตั้งตระหง่านสวยงามครับ
โอ้โหโชคดีจริงๆครับคุณผู้ชมครับ เมื่อวานเนี่ยเราได้ไปถ่ายรูป twilight กันที่สะพานชาวแล้ววันนี้เรามาเจอที่นี่อีกนะครับที่หน้าปราสาทคุมลอฟนะครับ ซึ่งก็เรียกว่าก็เป็น twilight อีกเหมือนกันนะครับเพราะฟ้าเนี่ยเป็นสีฟ้าเลยแล้วก็ตัวปราสาทเองเนี่ยเขาได้ฉายแสงขึ้นไปด้วยนะครับทำให้แสงสวยงามมาก นะครับอย่าลืมเรายังคงใช้ Nikon D แปดร้อย นะครับแล้วก็เปลี่ยน white balance เป็นเฉดเสร็จแล้วตั้งโหมด A เปิดเต็มที่เลย เอฟ สองจุดแปด เพื่อเอาแสงเข้ามาให้มากที่สุดที่จะมากได้เสร็จแล้ว ไอ เอส โอ ตั้ง auto เมื่อคืนอย่าลืมนะครับเราใช้ตั้งแต่ร้อยถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับให้มันวิ่งอยู่ระหว่างนี้ร้อยถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ หลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของเราละ หามุมเด็ดๆสวยๆถ่าย ไปหลังมาหน่อยจะเห็นว่ามีกิ่งไม้มาอีกแล้วเห็นไหม ผมเป็นคนชอบกิ่งไม้ <laughs> เนี่ยเราลองเอากิ่งไม้เข้ามาอยู่ในรูปหน่อย นะครับเลนส์มุมกว้างนะครับถอยเลนส์ให้กว้างสุดก็คือสิบสี่มม นะครับโฟกัสที่ตัวปราสาท เสร็จแล้วจัด compose เอากิ่งไม้เข้ามาอยู่ในรูปแล้ว ยิงชัตเตอร์ ได้รูปสวยงามครับ ตัวปราสาทเนื่องจากเราใช้ white balance ที่เป็น เฉดนะครับ ดังนั้นตัวปราสาทก็จะออกอมเหลืองๆหน่อยๆแต่ที่ฟ้าซึ่งเป็น twilight ช่วงนี้ก็จะฟ้าเข้มเลยเพราะฉะนั้นเหลืองก็จะตัดกับฟ้านะครับแล้วก็มีกิ่งไม้ชี้เข้ามาที่ตัวปราสาทองค์ประกอบสวยงามนะครับโอเค เรามามุมนี้นะครับ มุมนี้เราเอาปราสาทด้วย เอาหอหอนี้ด้วยนะครับเอาฉากหน้าเป็นตัวสะพานหน่อยนะครับ เป็นเส้นนำสายตาโอเคพอได้ นะครับมีเส้นนำสายตาเข้าไป มีตัวปราสาทแล้วก็มีกิ่งไม้อีกเหมือนกัน ทีนี้เวลาเราใช้เลนส์ที่วายมากๆนะครับ super wide มากๆเนี่ยก็มีประโยชน์ตรงที่ทำให้ เส้นที่เป็นแนวตั้งเนี่ยมันลู่เข้าสู่ตัวภาพนะครับ ก็มีเขาเรียกว่ามี perspective ที่แบบแปลกตาไปอีกแบบ ตอนนี้ฟ้าสังเกตว่าฟ้าจะเริ่มค่อยๆมืดลงแล้วครับเหลือเวลาผมว่าไม่เกินอีกห้านาทีเราก็จะไม่ได้ฟ้าแบบนี้ละก็จะมืดตื้อๆละ ตอนนี้เราเอาคนที่เดินอยู่มาเป็นฉากด้วยก็ได้
สนับสนุนโดย แบตเตอรี่คอมมี่ ขุมพลังที่โปรกล้องเลือกใช้
ตอนนี้เราจะลองเดินไปทางจัตุรัสดูนะครับ จัตุรัสคองคอร์ดนะครับที่นี่ ดูซิว่ายังทันกับ แสงแบบ twilight หรือเปล่า ครับเดี๋ยวเราเอามาถ่ายมุมนี้นะครับเพราะเราจะได้เสาพระแม่มารีด้วย แล้วก็ตึกตรงนี้ก็สวยดีนะครับโครงสร้างใช้ได้ด้านบนได้พระจันทร์ด้วย ครับผมจะเอา พื้นเข้ามาด้วยนะครับ เปลี่ยนไลท์วิวนะครับณถึงตอนนี้ก็คงเป็น เวลาสุดท้ายแล้วเพราะว่า ฟ้าเริ่มมืดแล้ว ตอนนี้เราจะถ่ายรูปต่อก็คงจะได้แต่ว่า เวลาถ่ายตึกก็คงจะต้องใช้วิธีกด กล้องลงต่ำกว่านี้นะครับแล้วก็ เอาโฟกัสซึ่งเป็นพื้นเป็นหลักละ แล้วตัดส่วนที่เป็นท้องฟ้าออกไปเพราะฟ้าเริ่มมืดละ ไม่มีรายละเอียดละไม่มีสีสันที่สวยงามแล้วนะครับ ภาพถ่ายทุกภาพมีความทรงจำดีๆอยู่ในนั้นเสมอ แต่เมื่อวันเวลาผ่านเนิ่นนานเป็นวัน เป็นเดือน เป็นปี ความทรงจำบางอย่างก็เลือนรางไปตามกาลเวลา มีเพียงภาพถ่ายซึ่งเป็นร่องรอยของความทรงจำดีๆ ให้เราได้หวนคิดถึงณช่วงเวลาเหล่านั้น ขอทุกท่านถ่ายภาพอย่างมีความสุขครับ